สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูก็ครบอายุครบ5 ขวบแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะมาดูของขวัญที่ได้มาจากพี่เพื่อนลุงป้าน้าอาให้มาเนาะ ครบ5 ขวบแล้วนะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ของพี่อะไรให้มา พี่มินนี่
นี่
อันนี้ของใคร พี่อันนี้พี่มิกกี้
พี่มิกกี้
อันนี้พี่มิว อันนี้ของใคร
ของใบตองเพื่อนรัก
อันนี้ของใคร
ของอาลิสเพื่อน
อันนี้ของใคร
ของไข่เจียวเพื่อนรัก
นะ และอันนี้ของใคร
ของอาตามค่ะ
นะ ตุ๊กตานี่ของพี่มิวเหรอ อันนี้ของใคร
ของยายกับพ่อ
และ อันนี้ของใครข้างล่าง ของเพื่อนเทล
เทลค่ะ
เหรอมางั้นเดี๋ยวเรามาแกะในกล่องกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง พ่อช่วยแกะไหม
รัก
ของครับ นี่ของป้าไก่นี้ ของอาแบะหรือของป้าติ๊ก
ไม่รู้
ไหนคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ขนม
ขนมเหรอ ขนมอะไรอ่ะ
เป็นของเล่นขนมหรือเปล่า เนี่ยให้เพื่อนๆดูสิเป็นของเล่นขนมหรือเปล่า
ของ
ต่อไป
ปลาไก่
ป้าไก่ แล้วสกูตเตอร์นี่ของใคร
ของพ่อค่ะ
ของใคร
ของพ่อกับของแม่ ฮะมีกล่องอีก
มีกล่องอีก <laughs> โอ้ทำไมของป้าไก่ลึกลับจังเลย ดูสิของป้าไก่มีอะไร ดูสิ มาพ่อตัดให้ อ้าวดึงไปฉีกเลย วาง
แล้ว
ใช้ตรงนั้นใช้ตรงนั้น
พ่อหาอีกแล้ว
แล้วไม่มีกัน
นี่
เอาออกมาดูสิมาพ่อช่วยดึง ปึ๊บ ปึ๊บ
อีก
<laughs> ไหนหยิบมาดูซิมีอะไรของป้าไก่มีอะไร โอ้
อะไรอ่ะ
ดูสิมีอะไร
นาฬิกา
ว้าวนาฬิกาด้วย
นาฬิกากับกระเป๋า
นี่อะไรสี
สี
ของป้าไก่
มีอีก ไหน มีแล้ว
หมดแล้วป้าไก่หมดแล้ว ต่อไปของใคร ฮะ
นี้ของใครอ่ะ
ของป้าติ๊กหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ของเล่นอีกแล้วมั้ง
เบา ดินเบาดินเบา
ฮะ โอ้โหของที่อยากเล่นเลยนี่ ใช่ไหม
ต้องเล่นเป็นแบบดินเบาแบบ
เพราะว่าอันนี้ของป้าติ๊กแน่เลย ของป้าติ๊กกับลุงนุ้ยแน่ๆเลยเนี่ย ใช่ไหม โอ้โห ของที่กอย่าอยากเล่นอุ้ยโอ๊กหัวเลย
โอ้
เนาะแล้ววันนี้เราก็มาแกะของขวัญที่ได้มาจาก พี่พี่เพื่อนเพื่อนและก็ ลุงป้าเนาะ แล้วคราวนี้ก็หนูครบ5 ขวบแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องกอหญ้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย